สวัสดีครับ ผมปั่นnakasครับ
ดีดีค่ะ
อ่า วันนี้ผมได้ของขวัญมาจากเกาหลี ซึ่งจริงๆในไทยก็มีขายนั่นแหละ แต่ว่า เอ่อ อันนี้มันถูกกว่าที่ไทยนะฮะ ก็คือเรือซันนี่ นี่เป็นไง เดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูกันนะฮะ อันนี้ใบเสร็จฟึบ นี่ สองหมื่นสามพัน วอนก็ประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงอ่านี่ เราจะมาดูข้างในกัน ฟึบ แกะมานะฮะ ก็มีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็นี่ คู่มือ ไหน คู่มือบอกไว้ว่าอะไร อันนี้คือ อันไหนคือ A
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก มันเป็นภาษาเกาหลี อันนี้คือ A อันนี้คือ B อันนี้คือ C
ส่วนอันนี้คือดี
อ่ะ ไป เริ่มประกอบ ตอนนี้เราก็ได้ ปึ๊บ ชิ้นแรก ชิ้นส่วนข้างบนเรือนะครับ อ่ะ นี่ฮะ ก็พร้อมกับติด ติดสติ๊กเกอร์เสร็จแล้วนะฮะ โอเค ไป ต่อไป
ไปทำตัวเรือต่อ
ตอนนี้เราก็ประกอบเรือ นี่ ได้แล้ว ปึ๊บ ที่เหลือรายละเอียดยิบย่อย ไป ลุยกันต่อ ตอนนี้นะครับ ก็ได้แล้ว ครึ่งลำ นี่ เราได้เรือซันนี่มาครึ่งลำแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปต่อ ไป ลุย เดี๋ยว เกะกะ เฮ้ย นาย ถึงเรื่อง เกะกะ
สบายไหมอ่ะ
ดูมัน ไป ช่างมัน ไปต่อโอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เสร็จสเต็ปที่ สิบเจ็ด แล้ว สิบเจ็ด ขั้นตอนแล้ว ก็ได้หัวเรือแล้วนะฮะ นี่ ชึบ ใช่ไหม ได้หัวเรือแล้ว ปึ๊บ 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 ข้างล่าง เรียบร้อย มา ลุยขั้น สิบแปด ถึง ยี่สิบ ต่อ ไป นี่ครับผม สิบแปดถึงยี่สิบ เสร็จแล้ว ก็คือข้างหลังนี้ฮะ ส่วนนี้ เห็นไหม ชัดไหม
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
โฟกัสไหม อ่า นี่ฮะ ก็คือช่วงนี้ที่เราประกอบกันเมื่อกี้ ไปขั้นต่อไป ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ลุยโอเคครับ ตอนนี้ครับก็ก็ประกอบเสร็จแล้ว เย่ นี่ วาง ปึ๊บ แพ้แล้ว
ยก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 
เรือซันนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ก็เสร็จแล้ว เรือซันนี่ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ เป็นไง เท่ไหม เท่ไหม โอเค
ตั้ง
นี่ก็ฐานสำหรับตั้งนะครับ ปึ๊บ นี่ พัง โอเคครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ และฝากกด subscribe ข้างล่างนี้ด้วย หรือว่า วงกลมนี้เลย ตรงนี้ กด subscribe ตรงนี้นะ แล้วก็คลิป ใหม่ๆ ก็อยู่แถวนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้
เฮ้ยมึงมันมาโผล่อยู่เฟรมกลางเนี่ย